True 5G ชวนสัมผัสประสบการณ์ผ่านเครือข่ายอัจฉริยะ กับการประกวด Miss Universe Thailand 2021 สตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ
Power of passion.
TrueID ขอเชิญคุณชมคอนเทนต์สุด Exclusive แห่งปี ชมสดตั้งแต่รอบออดิชั่น จนถึงรอบชิงชนะเลิศ ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน กับแพ็กเกจ Miss Universe Thailand 2021 ในราคาเพียง 449 บาท สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 ตุลาคม 2564 รับชมได้ง่ายๆผ่านทาง TrueID ช่อง MUT Reality Live ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ลูกค้า True Move H ร่วมโหวตให้กับสาวงามที่คุณชื่นชอบ ผ่านทาง USSD กดดอกจัน 302 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวด กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก แบบ Big Vote กดดอกจัน 302 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวด ดอกจันจำนวนที่ต้องการโหวต กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก หรือสามารถโหวตผ่านแอป TrueID เลือกที่ Bubble MUT 2021 เลือก Banner True Move H เลือกผู้เข้าประกวด เลือกจำนวนคะแนนที่ต้องการโหวต และสำหรับลูกค้าค่ายอื่น สามารถโหวตผ่านแอป True Money Wallet กดที่แบนเนอร์การประกวด Miss Universe Thailand เลือกผู้เข้าประกวด เลือกจำนวนที่ต้องการโหวต ร่วมโหวตได้ตั้งแต่ 2-24 ตุลาคม 2564 ใครจะเป็นหนึ่งเดียวในเวทีแห่งเกียรติยศนี้ ร่วมกันเป็นผู้ตัดสิน
What's your passion?